สวัสดีครับผมนับร้อยสี่สิบ G นะฮะเดี๋ยวมาดูวิธีวางท่อวางบล็อกกันนะครับผม เอ่อเป็นบล็อกใหญ่นะครับนี่นะฮะบล็อกตัวนี้นะฮะใหญ่มาก อันนี้บล็อกบล็อกเขาเรียกบล็อกอะไรบล็อกบล็อกแปดร้อยหรือพัน
นะนี่ดิ
ฮะฮะ เอาเขียนว่าอะไรวะเนี่ย
ยักษ์บล็อกอะไรไม่รู้
ไอ เก้าอะไรไม่รู้ ร้อยแปดสิบห้าเรื่องไง โอ้บอย
บางไม่รู้จักครับบล็อกอะไรบล็อก
เออ
รู้เรื่องครับบล็อก
บล็อกใหญ่เหมือนจะเป็นบล็อกพันก็ไม่น่า ไม่น่าใช่บล็อกพันนะไม่รู้
เมตรเมตรห้าสิบ
อะไร
ใช่ไหมประมาณนั้นแหละ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เพราะว่าความนี้ครับเนี่ยอันนี้ก็เมตรแล้วนะที่เราวางเข้าไป
เออ อ๋อ
ใช่ไหมช่อง
เออ เออ
น่าจะเมตรในห้าสิบ
ลองถามพี่อีฟ อีฟไปนะ
อันนี้ แวะมา เยี่ยมเยียนเลยครับเนี่ยเลยไง
ไปทำไอ้นี่ทีวีให้แก
อ๋อ
แล้วก็แกให้แวะมานี่ก่อน
ไม่หาเหล็กอะไรมาแทงหรอก
มา เออ
ใช่ไหม
เออ
จะง่ายกว่า
เออเป็นทรายขี้เป็ดนะครับต้องหาแผ่นยิบพายนะฮะ ถ้าจะวางเลยไม่ได้ครับผมขุดลึกด้วยสามเมตรไม่อยู่นะครับผม สามเมตรไม่อยู่ครับลึก แล้วต้องแผ่นยิบพายอย่างเดียวอันตราย ฮะ แล้วเองทำอะไรอ่ะ
ฮะ
แล้วเองเองทำอะไรอ๋อ
นี่ไง เสร็จแล้วงานผมอ่ะ
โอ้ขุดต่ออ๋อขุดต่อกันนี่เหรอ
ไม่ให้เขาเปิดก่อน
ไม่มีท่อกงท่อก๊าซเลยนะ ก๊าซท่อเกินท่อก๊าซท่อน้ำมันอะไรใต้ดินไม่มีนะ
งานเข้าเลย
โอ้โห
ไม่มีหรอกเพราะว่าถ้ามีมันปักแนวไว้แล้ว
เขาน่าจะแกล้งไว้แล้วเนาะถ้ามีเขาน่าต้องแกล้งไว้แล้วนะ
ถ้ามีมันมาแล้วใช่ไหม
เออใช่ เออ กี่เมตรแล้วเนี่ยสามเมตรยัง
ไปทางไหนล่ะ ไม่ควรจะเบียดไปทางไหน
<laughs>
เราใจยากนะ
เออ กี่เมตรแล้วหนึ่งสองสามเมตรสามเมตรกว่าแล้ว อันนี้เป็นบล็อกเก่าจะอยู่ด้านหน้านี่นะครับบล็อกเก่า
แต่ทางนู้นมันจะไม่เสมอนะ
อ่า
ทางนู้นมันจะโดดขึ้น
ทางโน้นจะ
เนี่ยทางนู้น
อ๋อเหินมันเริ่มเหินขึ้นใช่ไหม
ครับ มันจะสูงขึ้น น่ะวาวอยู่ตรงนั้นน่ะพี่
ฮะ
โรงเรียนน่ะเห็นไหม
อ๋อโรงเรียนโรงเรียนเออเออเออ
โรงเรียนอยู่ตรง เลยตรงเอกศูนย์ฟอร์ดไปหน่อยเห็นไหม
อ๋อโอเค
นั่นแหละวาวอยู่ตรงนั้นเลย
ครับ
ผมดีแล้วผมไม่ไปเขี่ย
เหรอ
ลงไปดูพอดีผมแองเป็นวาวสูง
เรียบร้อยเลย เขี่ยวาล์วแตกเรียบร้อยเลย เอาไงกบขึ้นเหรอกบขึ้นก่อนเลยหรือไง
คืนเอาดินไปนู่น
กบขึ้นก่อน ขุดดูเฉยใช่ไหมเนี่ย
ไม่แล้วถ่ายรูปกันไว้ยัง
ฮะ
แล้วเขาถ่ายรูปกันไว้ยังจะจำได้เหรอ
หาย ไม่รู้สิ
อ้าว
ขอป๋าเห็นลูกพี่เห็นพี่ก็ถ่ายแล้ว
ใช่ไหม
เออเห็นป๋าจะถ่ายแล้ว
แต่พี่หายอยู่แต่เราไม่เห็น
<laughs>
แต่ผมจำได้อยู่อยู่ตรงไหนอะรู้
อ่านี่ไงเลงแนวเนี่ยตะกระต๊อบนี่แหละนี่เนี่ยเสาแดงๆเนี่ย
มันมีสองชุดนะ
อะไร
วางท่อ
อ่าแล้ว
กับชุดตาเอด้วย
อ๋อเออแมคโครทั้งสองคันใช่ไหม
ที่ว่าตาเอเอามาเห็น
อ่ะ
น่าจะได้วางสองคัน
คันหนึ่งอีกใครล่ะ
คันหนึ่งหัว ผมนี่แล้วดูแล้ว
เออแล้วใครเคลิ่งอ่ะเคลิ่งหลายทางอ่ะ
ไม่รู้ ไม่ย้ายตาแสนมา
อาจเอ้ยอาจจะเอาแมคโครเคลิ่งก่อนหรือเปล่าแล้วเคลิ่งเสร็จแล้วก็คันหนึ่งก็วางก่อน สองชุดเลยเหรอ
นู่นเขาเอาท่อไปลงหัวนู่นแล้ว
อ๋อหัว
หัวฝั่งนู้น
หัวไอ้ไอ้ปลายงานใช่ไหมอันนี้ตอนต้นงาน อันนี้ขุดดูเฉยครับผมว่า เอ่อตำแหน่งนะตำแหน่งของบล็อกนะครับผม ว่ามันจะวางได้ไหมนะครับดูแล้วมันเอ่อวางไม่ได้ครับต้องใส่แผ่นจิ๊บไพนะฮะ ดูดินะน่วมนุ่มนับนุ่มนับเลยครับ อ่า ไอ้คันหนึ่งฮะอันนี้ก็จอดอยู่ช่วยกันนะครับผม ช่วยกันครับคนละคันคนละไม้คนละมือนะฮะ ไม้ปักไว้จะได้รู้แนวมันจะได้ไม่โดนขุดไม่โดนนะ ยัง <laughs> โอ้ย
รัดจากไหน ฮะ รัดจากตรงไหนไป
แค่ขาว มาหานี่
เท่าไหร่
ว่าจะได้รู้ว่าแนวท่อมันอยู่ตรงไหน
อ่า
นี่ไงสั่งไว้อยู่
ก็ว่าแนวไปนู่นเลย
ไม่ท่อประปา
เอา
เออ
เขาจะให้อะไรวางตัดแนวนะวางท่อ
ไหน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 รอบปานอยู่ตรงไหน
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ข้างบล็อกเนี่ยบล็อกเก่าเนี่ย
ข้ามบล็อกเลย
ข้างบล็อกที่เขาวางไปแล้ว
อ๋อ อันนี้หัวหน้าประปาใช่ไหม
ใช่
ยังโหดอ่ะดูท่าทางยังโหด
<laughs> จอดนะครับรถเจก็จอดนิ่งเลยนะฮะ จอดนิ่งหมดเลย วัดแนวไว้ก่อนครับวัดแนวไว้ก่อนจะได้รู้แนวประปาด้วยนะฮะ ก็วันแรกนะครับโรงงานวันแรกก็จะ คนเยอะๆหน่อยนะไหนจะหัวหน้าประปาไหนจะดีถ้าไม่มีท่อแนวท่อก๊าซท่อน้ำมันอีก เยอะกว่านี้นะครับถ้ามีแนวท่อก๊าซอะไรเยอะมากเลยครับ นี่มีแค่แนวท่อประปาเฉยฮะ
โอ้เขียนใบรายงาน
ฮะ เหรอ อ่าบอกก็เป็นเสาไฟนะครับ นี่นะครับแนววางท่อจะยาวไปเลยนะครับผม ยาวไปโน่นนะ นี่ขับโดยอาจารย์โจนะ ลมดีครับวันนี้ เหมือนลมฝนครับฝนตกสองวันติดแล้วครับผมพายุเข้านะ ฝนตกติดต่อกันสองวันแล้วครับผม ตอนนี้ฝนหยุดแล้วฮะ กบคืนนะครับผมขุดแล้วก็กบคืนนะแค่ขุดดูแนวเฉยครับผมดูแนวประปานะวันนี้หัวหน้าช่างประปามาดูแล้วนะครับ ทีนี้ก็กบคืนนะ พอรู้แนวแล้วกบคืนครับผม อ่าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมแท็บร้อยสี่สิบ G ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะนำคลิป เสนอ อ่าเกี่ยวกับ การทำถนนนะฮะของรถแมคโครนะครับการทำงานของรถแมคโครให้ ชมเป็นคลิปๆไปนะครับผม เทคนิคในการทำถนนนะฮะ ว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับผม ขอบคุณมากขอบคุณในการรับชมนะฮะ เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับกับสวัสดีครับ